ยังมาอีกแล้วเหรอ
นอกจากเป็นเจ้าแม่ TikTok เธอยังฟิตหุ่นช่วงที่ไม่มีงาน
ฮะ โอ้โห
เป็นหนูหนูนอนจนที่นอนเป็นรูปตัวเอง
ก็มึงนอนบ้านถึงเป็นอย่างนี้นี่ปะโธ
แต่ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นมาฟิตหุ่นจนมีกล้ามหน้าท้อง
ฮะ โอ้หายากนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าพอมีกล้ามหน้าท้องจะจำเนื้อเพลงได้หรือเปล่า
เอาต้องได้เดี๋ยวเรามาชมกัน
ผู้หญิงคนนี้หนูเรียกเขาว่าหัวหน้า
หัวหน้า
เรามาชมผู้หญิงคนนี้ของหนูเลย
ใครครับคุณหนุ่งหนิง
ปรบมือดังต้อนรับหัวหน้าส้มสุดาศรีลำดวนค่ะ
เชิญครับชมรับฟังครับ ชะ วะชะ เย้
สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีค่ะ จะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน คน ยังไงไม่ทราบแต่ฉันต้องสวยชนะไม่กลังหรือต้องนอน ออกจากบ้านไปไหนมานะเนี่ยฉันก็ สวยไว้สวยไว้ก่อนใจน้ำนั้นก็อยู่ที่คน คนงามนั้นก็อยู่ที่ใจถึงร้อนจะติดฝนก็ฝนแล้วแต่ถ้ากินเจ๊ มันก็ต้องสวยไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยคุยเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน อยากงานต้องตามแฟชั่นสีก็สี แฟชั่นต้องมาก่อน เปรียบต้นไม้ขาดไปจริงใจ ลมพัดทั้งวันก็ไม่มีวันเพลียงอ่อนไม่อะไรแต่ฉันก็สวยไม่เลิกไม่ว่าก็พอมีแววเพราะเรามันสวยอยู่แล้ว จะมา สวยแต่ไม่ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกินไม่เคยคุยเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน ขอเสียงคนสวยมาหน่อยนะจ๊ะ น่ารักมากค่ะ อยากงามต้องตามแฟชั่นสีสีละวันแฟชั่นต้องมาก่อน เปรียบต้นไม้ข้างไปกิ่งก้านลมพัดทั้งวันก็ไม่มีวันปลิวอ่อนไม่รวยแต่ฉันก็สวยไม่เลิก ไม่ว่าก็พอมีแววเพราะเรามันสวยอยู่แล้ว ฉันมา ให้สวยตาไว้ก่อนจะมีกินหรือไม่มีกิน ไม่เคยจะเว้นเรื่องความร่ำรวยขอให้สวยไว้ก่อนไม่ร่ำไม่รวยก็ขอให้สวยไว้ก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้พ่อเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะส้มสุดา ศรีลำดวนนะคะก็ขอกราบสวัสดีสำหรับแฟนเพลงชาวลพบุรีนะคะ มีเขตใกล้เคียงมาบ้างไหมคะที่เนี่ย ทุกเขตอันนี้เขตไหนคะ เขตอ๋อเหรอคะ <laughs> โหเอวดีมากเลยเต้นสวยมากเลย
จ้า
อ๋อ
หัวหน้าคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ตรงนี้เขาเรียกว่าวัยรุ่นลพบุรีไม่เชื่อเดี๋ยวซาวเสียงขอเสียงวัยรุ่นลพบุรีเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นไงหัวหน้าเป็นไง
โอ้ มีหลายรุ่นเลยค่ะ
นี่แหละรุ่นนี้ล่ะ
นะกำลังดี ค่ะทักทายแฟนเพลงทาง Facebook ของพี่โย่งด้วยนะคะพี่โย่งพิจิตรนะคะแล้วก็ทุกท่านด้วยนะคะตรงนี้ไลฟ์สดกันอยู่วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาแสดงมุทิตาจิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส
ค่ะ ค่ะ นอกจากจะไลฟ์สดให้ทางบ้านดูเรายังไลฟ์สดไป158ประเทศทั่วโลก
ค่ะ โอ้โห
ทักทายได้เลยนะคะ
สวัสดีทุกท่านค่ะทั่วโลกทั่วโลกเลยเหรอคะ
เรามองที่อีเกิ้ง มองที่อีเกิ้ง
ว่าอีเกิ้งดวงจันทร์
อีเกิ้งชัน
ทางบ้านเดียวกัน ขอบคุณคุณแม่หญิงรวยด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ
Happy Birthday สำหรับพี่อ๋องคนสวยด้วย
ค่ะ จะร้องคนเดียวเต้นคนเดียวไม่ได้ดิฉันมีผู้ชายมาฝากคุณนะคะ
อ้าวเหรอคะ
เรียนเชิญคุณไหมทองคำค่ะคุณไหม
โอ้คุณไหมเหรอคะไม่ใช่ไหมไทยเหรอโอ้ตกใจหมด
ไหม
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
ฝากเลยนะคะงั้นดิฉันลงแล้วค่ะ
เอามาฝากเฉยๆเหรอ
ครับ
ฝากเลย
ฝากเฉยๆ
ต่อเลยค่ะ
จ้ะ
ผมยืนก็ลำบากอยู่แล้ว
อ๋อ
เอาต่อเลยครับครูส้มครับ
อ๋อเหรอคะอ่ะ
และเต้นเป็นเพื่อนนะครับ
มาอีกหนึ่งเพลงนะคะ
นะฮะ
อ่ะที่ไปที่มาค่ะ ขอเสียงแฟนคลับแฟนเพลงส้มสุดา ศรีลำดวนหน่อยจ้า
เสียงดังๆเสียงดังๆหน่อยนะ
เฮ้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  หน้าหนาวต้องฟังเพลงนี้นะคะ
สวัสดีพี่โย่งพิจิตรด้วยนะครับ
จ้า จ้านอนเดียวดายดิ้งไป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  ผูกหมอนพระจันทร์กระจาย หนาว ไฟใจ หนาวกายหนาวใจเสีย
เสียงมาเสียงมา
ลมหนาวมาแล้ว ลมหนาวมาแล้ว นักแก้วคนเกลียว บ่มีผู้เดียว บ่มีผู้เทิน งามเหลือเกินเหมือนเดินทะเล ทรายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
นอนเดียวดายดิ้งไปดิ้งไปดิ้งมาดิ้งมาดิ้งมาดิ้งไป เปรียบเรือไม่มีคนพายเปรียบควายไม่มีคนขี่เปรียบสินค้าดีแต่ไม่มีคนมา ลมหนาวพัดตึงบ่มีใครตนหนาวละทั้งหนาวละ บ่มีไผเหลียวแล หนาวและแต่นอนแหกร้องโสดเพื่อนเพื่อนมีกันหมดเหลือแต่สองนั่นแหละ
ช่วยกันร้องหน่อยแล้ว มา เต้นโต้ลมหนาวนะครับกับส้มสุดาศรีลำดวนนะจ๊ะ
นอนเดียวดายดิ้งไปดิ้งไปดิ้งมาดิ้งมาดิ้งมาดิ้งไป เปรียบเรือไม่มีคนพาย เปรียบควายไม่มีคนขี่เปรียบสินค้าดีแต่ไม่มีคนมา ลมหนาวพัดตึงบ่มีไผเราทนหนาวและหนาวละ บ่มีไผเหลียวแล หนาวแน่แน่นอนแค่ครองโสดวันเพื่อนดีกันหมดเหลือแต่เรานั่นแหละ นอนเดียวดายดิ้งไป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  นอน เดียวดายนอนดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมานอนดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไป นอนเดียวดายนอนดิ้นไปดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไป ขอบคุณค่ะ ที่ไปที่มาจริงๆสมกับ อากาศหนาวนะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่สาวที่น่ารักมากๆเลย
เอวดีมาก
เอวดีมากเลยนะคะไหนขอเด้งให้ดูอีกทีสิ
นอนเดียวดายนอนดิ้นดิ้นดิ้นนอนดิ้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 นไปดิ้นไปเด้ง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 
พอแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้คงจะร้องให้ฟังแค่นี้ศิลปินมาเยอะมากมายเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ ปลอดภัยทุกคนดูแลตัวเองนะคะ